ที่สิบสองสิบสามชะยาสนากะตาพุทธาเชเชตวามารังสาวาหานังจัตุสัจจาสะพังระสังเยปิวิงสุณนะ ราสภาตันหังกะราทโยพุทธ,ธาอัตถวีสตินานายการสัพเพปติทิตาไมาหังมัตตะเกเตมุนิสาราเสเสปติทิตโตไมาหังพุทโธธรมมรมโมทะวิโลจเนสังโคปติทิตโตไมาหังอุเรสัพพะคุณาการู ฮาทะเยเมอานุรุธโธสารีปุตโตจะทักคินีโกนทันโยปิธิพาคัสมิงโกโมคัลานจะวามะเกทักคินีสาวณีไมหังอาสูงอานันทะราหูโลกัสโปจะมาหานาโมอุภาสูงวามะโสตะเกเกสะโตปิติพาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิตตมุนิปุงขะโวกุมาลกัสโปเทโลมหีสีจิตตะวาทะโกโสไมหังวะทะนีนิจจังปะติ ถาสิคุนากโรปุนโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทะศีวลีเถราปัจจอิมมีชาตาณรา,าเตติลากามะมะศีสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาศีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันธิตา ระตะนางปุระโตูอาสิทักขิเนเมตตะสุตตะกังทะคัดชังปัจฉตอาสิวามีอังคุริมาละกังขันธโมระปะริตันจะอาถานาทิยังสุตตะกังอากาเสชะทะา่านังอาสิเสสาปการะสันทิตาชินานานาวะระสังยุตตาสัตตป,ปาการะลังกาตาวาตะปิตา ทศชาตาพาหิพาหิรันนัตถุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอะนติชินะเตชะสาวะสะโตเมสะกินเจนะสะทาสัมพุทธ,ธปัญชะเรชินชินะปัญชะระมัดมัดชัมหิวิหารันตังมะฮีตะเล สถาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทวธรทมานุภาเวนะขิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตราย ο. สัทธัมมานุพาวะปาริโตจารามิชินะปัญจปัญช,ญชเรติพาหุงสหัสสะพัดพินม,มิตะ วาสาวุทันตังคีเมคลังอุทิตะโรคะสาสนมารังธานาธิธรรมวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาววตุเตชยมังคลานิมาราติเรกะมะพิยุทิตะสัพพะรติงโครัมปะนาระาวกะมาัคขะมัทธะยักขังขันตี สุดทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายะมังคลานินาลาคิลิงชะขะชะวังอติมัทธภูตังทาคจิกกักจักก,จกกะมะสะนีวะสุทานุรันตังเมตตมุเสเกเว,วิธินาชิตวามมนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายะมังคลานิอุขิตะคักขะมะ ติหัตสุทารุนันตังทาวันติโยชนณะปะทังคุลิมาละวันตังอิทิพิสังขะตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาะวัตุเตชะยะมังคลานิกัตตะวานะกัตทะมุทะรังอิวะคับพินิยาจินยาจินยายะทุ ทะวะจะนางชะนากายะมัตเชสันเตณโสมวิธินาชิตวามมนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชยะมังคลานิสัจจาวิหายะมติสัจจวะวกาทะเกตุงวาทะพิโรปติมานังอติอันทะภูตังปัญญาปทีปะชาลิโตชิตวามมนินโทตันเตชาาะสาภาวตุเตชยะมังคลานินันโทปนันทะูุ้ขชัง วิภูทังมหิทิงปุตเตนะเถระภุชะเขนะทะมาปะยันโตอิทูปะเทสาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชายะมังคลานิทุกขาหะทิถุชะเคนะสุทัตหัดถังพรมมังวิสุทธิชุติมิทิภะกาพิธานังยานะคา เทนะวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชาสาภาวตุเตชายามังคลานี้เอตาปิพุทธ,ธาชายามังคละอัฏฐะคาถาโยวาจะโนทินะทิเนสารเตมะตันทีหิตะวานะเนวะวิวิธานิจุปัตถวาณิโมคขังสุขังอธิฆะเมยยะนะโรสะปัญโย มาหาการุณิโกนาถาหิตายะสัพพา,านินางปูเรตวาปาระมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัฒเชนะโหตุชายามังคลังชัยันโตโพธยามูลีศักยานางังนันทิวัตะโนเอวังตะวังวิชายโ,ยโหติชยัสุชายามังคะเลอปราชิตะบัลลังเกสีสีปะถวิปุคะเล อภพิเสเกสัพพะพุทธานังอักขปัตโตปะโมทติสุขะสุนักขตังสุมังคลังสุปะตาสุปปาพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพระหะมะจะริสุปะทักขีนังกายกรรมมังวาจากกรรมมังปะทักขีนังปะทักขีนังมโนกรรมมังปะทินีเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตะวานะ ละพัน <ode> ตัติปะทักขิเนพระวตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทีพระวันตุเตพระวตุ e. สัพพะมังคลังลักขันต <rito> ุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสุทีพระวันตุเตพระวตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทีพระวันตุเต